สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับรถครอบครัวนะฮะสิบเอ็ดที่นั่งจากประเทศเกาหลีครับ นี่คือ HYUNDAI H-1 ครับตัวนี้เป็นตัว ELITE Plus นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับปี สิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบเจ็ด เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลตอนที่ออกห้างป้ายแดงมีค่าตัว หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้นะฮะผมขาย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับประหยัดไปเยอะเลยนะครับและรถคันนี้นะฮะมีอายุ หก ปีแล้ววิ่งไปหรือว่าใช้งานไปแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ใช้งานน้อยนะฮะตกเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งวิ่งหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่าเจ้า h-1 คันนี้มีสภาพเป็นอย่างไรนะฮะทุกซอกทุกมุมเดี๋ยวตามไปรับชม พร้อมๆกันครับบอกไว้อีกนิดนึงนะลูกค้าท่านใดที่หารถรุ่นนี้อยู่สเปคนี้อยู่ดูคลิปผมให้จบครับ เพราะว่าถ้าคุณดูจบแล้วผมบอกได้เลยว่าคุณสามารถที่จะตัดสินใจซื้อกับผมได้เลยนั่นเองครับตามมา มาอยู่กันที่ด้านหน้านะฮะของเจ้า h-1 คันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่า สวยงามนะแล้วคันนี้เป็นสีออกสีเทาบรอนซ์เงินนะครับก็ ดูหรูดูแพงนะฮะโคมไฟหน้าเขานะฮะสวยงามนะครับกระจังหน้าก็ เป็นเส้นตรงๆแบบนี้เลยนะฮะมีสัญลักษณ์ฮุนไดอยู่นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับริ้วรอยเนี่ยนะฮะไม่มีนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะเก็บรายละเอียดมาแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันครับ ผมจะเปิดฝากระโปรงหน้าเลยนะ อ่ะ เปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาครับท่านผู้ชม ผมสตาร์ทรถอยู่ด้วยนะฮะ มาดูความเดิมกัน โอ้สะอาดจริงๆนะฮะห้องเครื่องสะอาดมากครับคันนี้ นะครับดูฝากระโปรงก่อนเดิมๆนะสันลอนต่างๆนะฮะตะเข็บซิลเลอร์เอาเล็บจิกแล้วเดิม อ่าน็อตฝากระโปรงนะฮะ จากการ มองด้วยสายตาแล้วนะ มีการขยับ มีการขยับเคยผ่านประแจมาแล้วนะท่านผู้ชมแต่ต้องบอกว่า เป็นเรื่องปกตินะฮะของรถยนต์มือสองนะครับที่มีอายุหกปีการเก็บสีการเก็บสีการเคลียร์สี เป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่ารถมีประกันภัยชั้นหนึ่งบางทีมีริ้วรอยสะเก็ดหินต่างๆเขาก็เอาไปเคลมอันนี้เป็นเรื่องรับได้นะฮะแต่ มันมีการแกะมาแล้วผมก็จะต้องดูให้ละเอียดขึ้นเป็นพิเศษว่ามันชนหรือเปล่านะฮะถ้าเก็บสีมาเรื่องปกติแต่ถ้าชนมาเนี่ยไม่ปกติดูตามมานะว่าชนไม่ชน ชนไม่ชนก็ต้องดูที่ซอกตามมานะดูซอกเนี่ยดูให้ดีนะ น็อตซอก น็อตซอกสันลอนความสม่ำเสมอของสีน็อตแก้ม แก้มคือชิ้นนี้จะมีน็อตยึดอยู่สองตัวนะฮะตัวนอกตัวในอันนี้ตัวนอกนะตัวในอยู่ตรงซอกนะครับแบบนี้เดิมไม่ขันไม่ไขไม่ผ่านประแจมาก่อนเนี่ยนะฮะแล้วก็ ตรงอ่าเนี่ยตรงซอกตรงนี้จะมีพวกตาปั๊มอยู่นะท่านผู้ชมเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะฮะแบบนี้เดิมนะครับและไล่เรียงมานะฮะ จนถึงคานด้านหน้า จนถึงคานด้านหน้ามันจะเห็นพวกลูกตั้งซุ้มโช้คเนี่ยมองให้ดี พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะฮะท่านผู้ชม อ่าผมมองจนไปถึง หัวแชสซี นะฮะแบบนี้เดิม ตรงนี้มองเห็น นะในร่องเนี่ยมองเห็นมองเห็นพวกหม้อน้ำนะฮะ และจะให้เห็นอีกทีก็จะก้มมองตรงนี้ อ่าก็จะเห็นพวกลูก เอ บี เอส เห็นซับในเห็นหัวแชสซีนะฮะทั้งซ้ายและขวา แบบนี้เดิมครับท่านผู้ชม ถัดมาด้านนี้น็อตแก้มไม่ขยับน็อตซอกไม่ขยับ มีภาษาอังกฤษอยู่มีตาปั๊มอยู่นะฮะ แอล อาร์ นะครับชัดเจนน็อตฝากระโปรงมีการขันไขเป็นเรื่องปกติแต่บอดี้โดยรวมแล้วไม่ชนแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ต่อมาเครื่องยนต์ครับ นี่คือเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับท่านผู้ชมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลผมสตาร์ทอยู่เห็นไหม เครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะฮะตัวนี้ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะฮะ ไม่รั่วไม่เยิ้มไม่ซึมเดินนิ่งๆเรียบๆสมบูรณ์นะฮะด้านหน้าของเจ้า h-1 คันนี้ไม่ชนแน่นอนผมรับประกัน มาดูด้านข้างนะท่านผู้ชม นะฮะเป็นรถตู้นะฮะเส้นสายเขาก็มีเว้ามีโค้งนะฮะมีนูนนะฮะก็ต้องบอกว่า ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับสวยงามและรถสีนี้ดูแลรักษาง่ายนะฮะสีบอลสีบอลเทาเนี่ยนะฮะดูแลรักษาง่ายดูไม่เก่านะฮะท่านผู้ชมเวลาที่ฝุ่นเกาะหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทียังดูใหม่อยู่เลยนะครับไม่เหมือนรถพวกสีดำนะครับหรือว่าสีทึบๆนะฮะแบบนั้นจะดูอ่า ฝุ่นเกาะนิดเดียวก็เป็นรอยแล้วนะฮะก็เห็นความสกปรกแล้วแต่อย่างคันนี้ดูใหม่ตลอดเวลานะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ มือเปิดประตูนะฮะเขาจะมีเว้าๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูโครงสร้างกันมาถึงตรงนี้ดูโครงสร้างครับ เปิดมาครับท่านผู้ชมดูความเดิมของประตูก่อน แบบนี้เดิมๆนะฮะเนี่ย ประตูรถต้องเดิมๆแบบนี้ความสม่ำเสมอของสีสันลอนนะฮะ sealer อ่าลูกยางขอบประตูเดิมครับแบบนี้นะฮะแล้วก็แผ่นมาที่ซอก ซอกเนี่ยเราก็จะเห็นพวกน็อตนะฮะบานพับต่างๆนะครับแล้วก็ก้มมามอง นี่มองตรงนี้ครับแป้นคันเร่งแป้นเบรกนะท่านผู้ชมดูซับในนะฮะให้เห็นว่ารถคันนี้ไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำนะฮะหัวน็อตใสๆเลยนะครับต่อมาดูกระดูกงู นี่ เห็นไหมครับจะเห็นเม็ดอาร์คเลยชัดเจนแบบนี้เดิมๆ อ่าสวยเดิม นะครับชายล่าง นี่ ดึงออกมาเลยนะดึงออกมาเลยให้เห็นเม็ดอาร์คอ่าและดูสันลอนดูความสม่ำเสมอที่เสาบีนะฮะสติ๊กเกอร์ตามการเติมลมยางต่างๆแบบนี้เดิมอ่าต่อมามาถึงประตูสไลด์ตัวนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะต้องออกแรงหน่อย แต่ไม่ใช่ว่าออกแรงอะไรมากมายนะดึง นิดเดียวนะเนี่ยนิดเดียวไม่ได้ออกแรงอะไรเยอะนะครับมา มาดูความเดิม ไล่เรียงเนี่ยดูชายล่างก่อนเลย เห็นเม็ดอาร์คไหม ชัดๆแบบนี้นะอ่า เสร็จแล้วดูด้านบน ดึงลงมาเลยเนี่ยให้เห็นเม็ดอาร์คเห็นรอยต่อรอยเชื่อมเห็นไหม เนี่ยแล้วรูรางประตูจะมีพวกเม็ดอาร์คไล่เรียงกันเต็มไปหมดเลยนะฮะหัวเสาดูให้ดี รอยเชื่อมรอยสติกเกอร์ต่างๆนะครับแบบนี้เดิมครับท่านผู้ชม แล้วก็ประตูสไลด์นี่ก็ให้เห็นเดิมๆนะมีล็อกเด็กนะอ่า โอเคครับแบบนี้โครงสร้างผ่าน เวลาปิดก็ ไม่ยากนะฮะเบามาก สะโพก อ่าต่อมาช่วงท้าย ช่วงท้ายนะฮะก็จะเป็นกระจกหลังบานใหญ่มีที่ปัดน้ำฝนมีที่ไล่ฝ้านะฮะมีสสปอยเลอร์ นะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ต่อมาไฟท้ายสัญลักษณ์ฮุนไดนะครับโลโก้ฮุนได นะครับแล้วก็จะมีกล้องมองหลังแล้วมีเซ็นเซอร์กะระยะนะฮะที่สเกิร์ตให้อีก นะหรือว่ากันชนท้ายให้อีกสี่ตำแหน่ง อ่าต่อมาเดี๋ยวดูโครงสร้างฝาท้ายกันครับ เปิดฝาท้ายครับท่านผู้ชม มาดูความเดิมก่อน ดูง่ายดูง่ายเนี่ย sealer เนี่ยเอาเล็บจิกเลย นะฮะเดิมๆเนี่ยเม็ดอาร์คเกาะกลุ่มอยู่เห็นไหมความสม่ำเสมอของสีอ่าแล้วมาดูน็อตยึดฝาท้าย เห็นไหมเนี่ยเดิมๆเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยน็อตต้องไม่ขยับ นะครับเห็นไหมอ่าเม็ดอาร์คไล่เรียงเลยแล้วดูซอกดู อ่าหัวสะโพก เดิมๆร่องน้ำรางน้ำนะฮะไล่เรียงมาจนถึงเนี่ย เนี่ยจะมีพวกเม็ดอาร์คอยู่นะฮะแบบนี้เดิมครับ อีกข้างหนึ่งดูให้ดีครับต้องเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมน็อตไม่ขยับไม่แกะไม่ถอดมาก่อนนะฮะเม็ดอาร์คไล่เรียงเนี่ยดูให้ดีดูให้ดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพวกสันลอนเนี่ยขึ้นรูปเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็เม็ดอาร์ค และความสม่ำเสมอของสีด้วยนะฮะอ่าไล่เรียงมาที่นี่หัวสะโพก เดิมๆล่องมาอ่าล่องน้ำลงมาถึงชายล่างมีเม็ดอาร์คเห็นไหม เนี่ยฮะแบบนี้เดิมๆครับไม่ชนแน่นอนด้านท้ายไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะฮะแล้วนี่คือเบาะแถวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมสามารถดึงได้นะเก็บสัมภาระได้นะครับ สวยงามครับสะอาดด้วยนะฮะภายในอ่ะเวลาปิดก็ไม่ได้ออกแรงอะไรมากมายนะดึงลงมา เนี่ยแล้วก็ปล่อยพลังไป อ่า เรียบร้อยมาโครงสร้างแถบซ้าย แถบซ้ายครับ เปิดประตู นะ นี่มีสายระยงระยางเลยนะ นี่เป็นสายกล้องนะฮะอ่า เป็นสายกล้องมองหลัง เปิดมาปุ๊บคุณดูที่เสา บี ก่อนดึงลูกยางออกมาดูเม็ดอาร์ค เห็นไหม อ่ามันต้องชัดๆแบบนี้นะครับ ไล่เลียงขึ้นไปนะฮะดูความสม่ำเสมอของสีให้ดีนะเนี่ยขึ้นไป ถึงหัวเสา บี นะฮะจะมีพวกเม็ดอาร์คอยู่ดูร่องรางประตูให้ดี เนี่ย มีเม็ดอาร์คไล่เลียงบานเลยเห็นไหมเต็มเลยแล้วสีเดิมด้วยสีแบบ เป็นเนื้อเดียวกันนะนะฮะตรงนี้แกะ แกะดูเม็ดอาร์ค อ่าเห็นไหม เดิมๆครับท่านผู้ชมแบบนี้ผ่านนะครับ ไปบานสุดท้าย บานสุดท้ายครับมานี่ ดูตะเข็บก่อน sealer เดิมๆไล่เรียงมาจนถึงชายล่างดูให้ดีพวกสันลอนเห็นไหมแบบนี้เดิมๆนะครับ แล้วก็มาที่ซอกไม่ดูไม่ได้นะอ่าต้องดูให้ครบ นะครับแกะดูนี่ฮะเห็นเม็ดอาร์ค เห็นไหมอ่า ชายล่าง เห็นไหมครับ ชัดๆแบบนี้นะฮะด้านซ้ายเนี่ยที่เสาบีมีแผ่นเพจอยู่ นะฮะบ่งบอกเลขตัวตัวเอ่อตัวถังอยู่นะท่านผู้ชมต้องเดิมๆแบบนี้ด้วยนะ มันจะมีความ เนี่ยเดิมๆไม่แกะแปะใหม่นะห้ามแกะแปะใหม่เด็ดขาดนะ อ่าเดิมๆเลยนะครับแบบนี้เดิมครับขอดูหลังคาหน่อยนะ หลังคาก็เดิมๆบางๆนะท่านผู้ชมไม่มีตำหนิ นะครับ นี่คือ HYUNDAI H-1 ครับท่านผู้ชม สองจุดห้า ELite Plus ปี สองพันสิบเจ็ด บอดี้รอบคันผมดูแล้วไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำผมสามารถระบุในสัญญาซื้อขายได้หรือจะนำรถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ฮุนไดสาขาไหนก็ได้หรือ ถ้าคุณมีช่างที่เขาดูรถยนต์มือสองเป็นพามาเลยพามาดูเลยนะฮะยินดีนะครับยินดีเลยนะฮะเพราะว่าผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาผมไม่ได้กังวลใดๆอยู่แล้วครับผมรับประกัน ท่านผู้ชมผมมานั่งในแถวสุดท้ายนะฮะเป็นเบาะหนัง สีเบจ สภาพหนังยังตึงเปี้ยเลยไม่มีคนนั่งหรอกเนี่ย ไม่เคยใช้งานแน่นอนเลยครับสภาพดีมากๆครับ นะฮะตรงนี้ก็จะมีช่องแอร์นะฮะมีแถวสุดท้ายเนี่ยสามที่นั่งมีช่องแอร์ให้ ใหม่ครับท่านผู้ชม กระจกเปิดได้ด้วยนะนี่ นะเปิดได้ด้วยทั้งสองข้างเลย อ่า ล็อกได้เปิดได้นะครับ นี่คือสามตำแหน่งแล้วนะฮะแถวสุดท้ายต่อมาเดี๋ยวไปแถวที่ เรียกว่าแถวที่สี่นะเดี๋ยวแถวที่สาม ต่อมาแถวที่สามครับท่านผู้ชมอีกสามที่นั่งนะฮะก็ต้องบอกว่านั่งสบายดูดิ รถหกปีเหมือนไม่ได้ใช้อ่ะท่านผู้ชม นะฮะนั่งสบายนะฮะมีมือจับอืมตรงนี้มีที่วางขวดน้ำนะฮะ นั่งสบายนั่งสบาย นะครับเมื่อกี้สามแล้วสี่ห้าหก อ่าเดี๋ยวไปแถวที่สอง ต่อมาแถวที่สองครับท่านผู้ชมอีกสามที่นั่งนะฮะเป็นเก้าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีมือจับนะฮะมีช่องแอร์ตรงตามช่องนะครับแล้วก็มีปรับแอร์ได้นะฮะไฟส่องสว่างในเก๋งนะครับมีหน้าจอนี่ เด็กๆดูทีวีได้นะ เปิดทีวีอยู่นะฮะดูการ์ตูนได้เลยนะฮะจอเบลเลอร์เลย นะครับแต่ต้องบอกว่าสะอาดครับท่านผู้ชมรถคันนี้สะอาด นะฮะพื้นสะอาดหลังคาสะอาดเบาะก็สะอาดนะฮะท่านผู้ชม รถมีอายุหกปีเนี่ยนะฮะปกติเนี่ย ถ้าบ้านไหนมีเด็กนะฮะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะพวกรอยขีดข่วน รอยปากกาหนังเป็นรูต่างๆนะฮะอ่าแต่คันนี้ ต้องบอกเลยว่าเนี้ยบนะครับภายในยังเนี้ยบอยู่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะเบาะที่ผมอยู่นั่งอยู่ก็เป็นเบาะหนังนะฮะปรับมือนะตัวนี้เริ่มจากแผงข้างนะครับอ่า กระจก ไฟฟ้านะฮะขึ้นลงอัตโนมัติเฉพาะตำแหน่งของผู้ขับขี่นะฮะ มีเซ็นทรัลล็อกอ่ามีล็อกกระจกมีพับกระจกซ้ายขวานะครับ อ่าที่เปิดถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เก็บของเก็บแก้วน้ำต่างๆได้นะครับ ถัดมาตามมือผมมาเลยนะฮะที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับอ่าอันนี้เป็นพวกช่องฟิวต่างๆนะครับอ่า แล้วก็ขึ้นไปก็เป็นนี่ ความสว่างของเรือนไมล์นะฮะไฟในเก๋งไฟตัดหมอกนะฮะอ่า เข้าไปที่เรือนไมล์ เรือนไมล์ด้านซ้ายเป็นวัดรอบนะฮะตรงกลางเป็นตัวเลขบ่งบอกความเร็วนะครับมีตัวเลขให้ถึงสองร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนหลักพันไม่ถึง หนึ่งแสน และ หนึ่งหมื่น นะเออเมื่อกี้เข้าใจผิด หนึ่งแสนหลักพันนะ หนึ่งแสนหกพัน นะท่านผู้ชมก็ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะปีละหมื่นเศษๆ นะครับด้านขวาก็จะเป็นเกพวงมาลัย ถัดมาที่คอพวงมาลัยนะครับก้านด้านขวานี้ไฟหน้าไฟหน้านะครับไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะครับสภาพดีอยู่นะดูดิ นะไม่มีชำรุดนะฮะไม่มีแตก เสียหายไม่มีนะฮะเป็นมัลติฟังก์ชันนะท่านผู้ชมสามารถฟังเล่นเพลงต่างๆได้ปรับโหมดได้นะครับอ่าจะเล่นอะไรก็ว่าไปนะครับโดยรวมดีเลยนะสภาพยังดีอยู่ อืมเดี๋ยวดูคอนโซลตรงกลางต่อ ท่านผู้ชมดูหลังคา ใหม่มากนะรถหกปีไม่มีรอยเจิมรอยยันเลยนะฮะสะอาดตาดีจริงๆครับ นะที่บังแดดเปิดมามีไฟส่องหน้า นะฮะมีกระจกบานใหญ่ด้วย นะครับ ไฟส่องแผนที่ อ่า ที่ใส่กรอบแว่นนะครับกระจกมองหลัง นะครับเสา เอ มีมือจับ นะครับกระจกบานหน้านะฮะไม่มีรอยแตกรอยสะเก็ดหิน นะครับเดิมๆเลยคอนโซลสีดำนะตรงนี้ใส่ของได้ นะครับถัดมาเป็น หน้าจอนะครับเป็นกล้องด้วยเห็นไหมเป็นกล้องมองหลัง นะครับอ่าช่องแอร์ ระบบทำความเย็นแอร์เป็นยังแอร์บิดอยู่นะท่านผู้ชม อ่าปรับทิศทางลมต่างๆมีช่องเสียบ ยู เอส บี เกียร์นะฮะอ่านี่ ที่ต่อบุรงบุหรี่นะฮะมีให้ครบนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นเก๊ะ ใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำ อ่า โอเคก็ต้องบอกว่าครบครันนะครับเจ้าของเดิมนี่มีอะไรมา อืม โอเคนี่ ฮุนไดนะน้ำมันฮุนไดปะ มีประวัติการเข้าศูนย์นะฮะ เลขไมล์ครั้งต่อไปเขาให้เข้า หนึ่งแสนแปดพัน อ๋อยังไม่ถึงเวลา นะครับตอนนี้มัน หนึ่งแสนหกพัน นะครับอีก สองพัน ค่อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายเลยนะครับลูกค้าได้ไปจะได้พร้อมใช้งานเก๊ะ มีอ่าแอร์แบ็กนะครับใหม่มากครับเห็นไหมใหม่จริงๆครับท่านผู้ชมตรงนี้เบาะก็นั่งได้นะนี่ เก้าแล้วนะสิบ เก้าแล้วใช่ไหมเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดที่นั่งอันนี้สิบสองแถมให้ นะฮะอ่าโอเค เบรกมือก็เป็นก้านเนี่ยร่องอยู่ตรงนี้นะดึงขึ้นมาอ่า โอเค เดี๋ยวไปลองขับกันหน่อยครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะฮะอยู่บนถนนจริงกับเจ้า HYUNDAI H-1 แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า นะฮะ Elite Plus ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทา นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับพละกำลังก็ต้องบอกว่าเหลือเฟือนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะฮะไปได้ทั้งครอบครัว นะครับดีเซลด้วยนะฮะก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรเท่าไหร่ นะครับท่านผู้ชมและคันนี้สภาพดีจริงๆนะครับ เบาะที่ผมนั่งอยู่ก็นั่งสบายนะฮะพวงมาลัยจับได้กระชับมือ นะครับกระจกมองข้างซ้ายและขวามองได้ชัดเจนกระจกบานหน้าก็กว้างนะฮะทัศนวิสัยในการมองดี นะครับเพราะว่าเป็นรถค่อนข้างที่จะสูง นะครับ ประตูสไลด์ซ้ายขวาด้วยนะฮะอ่าไปได้ทั้งครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งขนกันไปได้เลยนะครับ อ่ะมาลองช่วงล่างหน่อยเนี่ยอัตราเร่งเนี่ยดีนะเนี่ยขึ้นเลยเนี่ย ปื๊ดปื๊ดเลยนะเนี่ยร้อยร้อยสิบขึ้นคอสะพาน นะมันไม่กระโดดอ่ะท่านท่านผู้ชมมันไม่กระโดดมันไม่ขยโยดเหมือนพวกคอมมิวเตอร์กับเวนจูรี่แล้วก็ไม่โยนนะฮะมันนิ่งมันแน่นกว่า ช่วงล่างนะฮะไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอม ขึ้นมาเข้ามานะ นี่ เนี่ยลองจ้ำเลยนะฮะ ช่วงล่างดีเบรกดี นะเกียร์ก็เปลี่ยนได้ smooth นะครับท่านผู้ชม เครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องห่วงครับนะฮะรถใช้งานไม่เยอะ อ่า ดีเลยนะฮะแอร์เย็นเร็วด้วยนะ ท่านใดหารถครอบครัวอยู่ไม่ควรพลาดคันนี้นะ นานๆนะผมจะเจอ h-1 ที่แบบสภาพดี เพราะปกติที่เจอเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไมล์ทะลักทั้งนั้นเลย นะฮะแสนปลายสองแสน นะครับมีคันนี้แหละนะฮะที่ไมล์ไม่เยอะ ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ผมขาย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะครับ แต่อย่างที่ผมแนะนำในทุกคลิปนะครับรถยนต์มือสองดาวให้เยอะเข้าไว้หรือไม่ก็ซื้อสดไปเลย นะครับผ่อนให้น้อยปีนะครับมันถึงจะคุ้มค่า อันนี้เป็นที่รู้กันนะครับว่าดอกเบี้ยรถยนต์มือสองแพงกว่าป้ายแดง นะครับใครก็รู้ ถ้าเราจะซื้อให้คุ้มค่าก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับแต่ถ้าจะจัดเต็ม นะครับอยากเอาเงินไว้หมุนก่อนก็ ไม่มีปัญหานะครับผมตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ยินดีช่วยเหลืออยู่แล้วครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับท่านใดสนใจรีบเลยโทรหาผมนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า เบียร์วิสารออโต้คาร์ครับนะฮะอยากได้รีบเลยนะคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับ ครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือ HYUNDAI H-1 นะครับ สองจุดห้า ELite Plus ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับบอดี้รอบคันผมดูแล้วนะฮะดีไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำทดลองขับก็ทดลองแล้วนะครับช่วงล่างดีการขับขี่ดีอัตราเร่งก็ดีครับ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใน segment เดียวกันนะฮะที่ถือว่าจะเป็นคู่แข่งของเขานะครับก็อย่างเช่น Toyota Ventury Toyota Commuter นะฮะแต่ต้องบอกว่าทั้งสองรุ่นที่ผมเอ่ยไปนั้นนะฮะถ้าจะเปรียบเทียบกันแล้ว h-1 ขับดีกว่าช่วงล่างดีกว่านะฮะการเกาะถนนการทรงตัวทำได้ดีกว่าไม่ย้วยไม่โยนนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นนี่คือรถครอบครัวที่ราคาจับต้องได้ ลองนึกสภาพตามผมไปนะฮะนี่คือครอบครัวของเรานะครับเรารักทุกคนเจ็ดคนสิบคนสิบเอ็ดคนจะไปเที่ยวด้วยกันคันนี้ตอบโจทย์นะฮะในเรื่องของความปลอดภัยด้วยไม่โยนไม่โคงเกาะถนนดีฉะนั้นถ้าจะหารถครอบครัวสักคันหนึ่งที่ราคาไม่สูงราคาจับต้องได้คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับท่านผู้ชม หากใครชื่นชอบนะฮะการรีวิวการนำเสนอแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะขอย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจ มีแค่รถยนต์เท่านั้นนะฮะที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันมาพบกันครับ คันนี้น่าใช้ ผมการันตี